สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูรถโมเดลเหล็กนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น mini cooper นะครับ เดี๋ยวเรามา ชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะมีส่วนประกอบแล้วก็ออปชันอะไรที่สามารถทำได้กันบ้างนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดู วัสดุที่ใช้ทำตัวบอดี้รถกันก่อนนะครับ สำหรับบอดี้ที่ใช้ทำเป็นตัวถังนะครับ หรือว่า กรอบด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นเหล็กเลย แล้วก็จะ ชุบสีเลื่อมๆมาเป็นอย่างดีนะครับ รอบคัน ส่วนด้านบนหลังคานะครับ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมีโค้งเหล็กขึ้นไปเป็นราวโค้งให้ยึดกับตัวพลาสติกได้ และใต้ท้องรถนะครับ วัสดุก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลย จะเก็บรายละเอียดมาให้พวกโครงพวกเพลานะครับ สำหรับคันนี้นะครับจะใส่ถ่านนะครับ เหมือนถ่านก้อนเล็กๆ ถ่านนาฬิกาครับ เอาไว้เลี้ยงเสียงครับ คันนี้จะมีเสียงด้วย และตรงนี้จะเป็นลำโพง แล้วก็จะสามารถ เปิดไฟหน้ารถได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ่านมันหมด สำหรับวัสดุที่ใช้ทำล้อทั้ง 4 ล้อนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกเลยที่ใช้ทำล้อแม็กนะครับ แล้วก็ ทาสีเทามาให้นะครับ ออกเลื่อมๆให้เหมือนแม็กจริง และส่วนยางนะครับ จะเป็นหนังยางมาให้เลย แล้วก็เก็บรายละเอียดล้อมาให้นะครับ ให้เหมือนของจริงมากยิ่งขึ้น สำหรับตัวกระจกหน้ารถนะครับ แล้วก็กระจกด้านหลังรถ และกระจกซันรูฟด้านบนนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกใสๆมานะครับ จะไม่ใช่ กระจกของจริงเนาะ และออปชันนะครับ ก็จะสามารถเปิดปิดประตูได้นะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาครับ และภายในนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเป็นพวงมาลัยมาให้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะมีกระจกมองหลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเปิด ประตูที่5ได้ เปิดประตูที่3ได้นะครับ ขออภัยไม่ใช่ประตูที่5นะครับ ก็จะมีที่วางของอเนกประสงค์ให้เลย ส่วนด้านหน้านะครับ ก็สามารถเปิดฝากระโปรงได้ครับ เนี่ยครับ ภายในนะครับ ก็จะเก็บรายละเอียดเป็นห้องเครื่องมาให้นะครับ ไม่มีโช้คค้ำเหมือนของจริงนะครับ ก็เลย จะไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่ เนี่ยครับ คันนี้สามารถเร่งไขลานได้นะครับ ร้านก็ยังแรงอยู่นะครับ แต่ส่วนมากก็จะเน้นเอาไว้ตั้งโชว์นะครับคันนี้
Oh, let me up with a bright smile on now.
สำหรับดูรอบๆโดยรวมนะครับ ก็เอาไว้ตั้งโชว์ในตู้เก็บของหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดูเหมือนของจริงดี
Right now.
เก็บรายละเอียดมาค่อนข้างสวยนะครับ เสียดายเนาะเขาไม่ได้ทำให้เปิดประตูฝั่งผู้โดยสารมาด้วย ถ้าเกิดทำให้เปิดมาได้นี่ก็คือว่าครบนะครับ แล้วก็ทำให้เปิดซันรูฟด้านบนมาได้นี่ก็คือโอเคเลย
To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one.
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ